สวัสดีค่ะ วันนี้จะเอาวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูถึงการเอาใจใส่ของทางสวนในการที่เราเก็บผลไม้เพื่อจะส่งไปให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะคะ ผลไม้เอบิวนะคะ เป็นผลไม้ที่เปลือกบางช้ำง่ายนะคะ พี่น้องเราจะต้องเอาใจใส่เขาตั้งแต่เก็บจากต้นมาเลย เก็บมาแล้วต้องมาทำความสะอาดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่ปลอกพร้อมที่จะคัดไซส์ค่ะ พี่น้องค่ะ ดังนั้นวิธีนี้นะคะเราส่งประจำแล้วก็เราคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ หรือชาวสวนที่ทำปลูกเอบิวเหมือนเรานะคะ พี่น้องคะดังนั้นนะคะพี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำแบบนี้เราเอาไปถึงบ้านแล้วเราค่อยมาจัดการน้องนะคะ พี่น้องเปอร์เซ็นต์ที่ไปถึงเพื่อนๆแล้วนะคะ ความช้ำจะเยอะมากนะคะ ดังนั้นเราเอาใจใส่ตั้งแต่อยู่ที่สวนเก็บจากต้นมาเลยค่ะ พี่น้องค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเนาะใครที่ชอบคลิปของแม่อ้อมนะคะ อย่าลืมกด1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้แม่อ้อมด้วยด้วยจ้า จะเป็นการขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนอย่างยิ่งค่ะ พี่น้องคะเราจะสังเกตว่า เอบิว เวลาที่เราเก็บปุ๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถค้างสต็อกได้นะคะ เราจะต้องส่งทันทีค่ะ อย่างทางสวนเรานะคะ เก็บเช้าส่งบ่ายเลยนะคะ ถ้าทำแบบนี้ผลไม้คุณไปถึงเพื่อนๆหรือถึงหน้าบ้านของเพื่อนนะคะ เพื่อนจะแฮปปี้มากนะ แต่ถ้าเก็บแล้วค่อยวันสองวันแล้วค่อยส่งไปให้เจอปัญหาเยอะมากค่ะ ดังนั้นอย่าลืมเอาประสบการณ์ของแม่อ้อมไปใช้นะคะเพื่อนๆที่เขาได้รับไปเขาจะได้แฮปปี้เนาะพี่น้องเนาะใครที่ชอบคลิปวิดีโอของแม่อ้อมค่ะ อย่าลืมกด1ไลค์1แชร์1ติดตาม1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่อ้อมด้วยนะจ้า ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะ เมื่อได้น้องไปแล้วนะ เอาไปแช่ตู้เย็นเย็นๆนะคะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเอาออกมาผ่าชิมค่ะพี่น้องจะได้รสชาติความอร่อยแท้จริงของผลไม้ทองคำนะคะ แต่ถ้าเราไม่แช่เย็นแล้วกินนะคะ คุณยังไม่ได้อรรถรสของเขาแท้ 100% ลองดูค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะ ลองดูแล้วถ้าชอบใจติดใจยังไงนะคะ อย่าลืมที่จะแจ้งมาให้กับแม่อ้อมได้ทราบด้วยนะจ้าสำหรับคนที่ชิมครั้งแรก พี่น้องค่ะเท่าที่แม่อ้อมเคยส่งไปให้เพื่อนๆชิมนะ คนที่ชิมครั้งแรกเขากินแล้วนะอุ้ยเขากลับมาถามหารอบ2รอบ3ค่ะ แสดงว่าทุกๆคนนะคะ ชอบผลไม้ชนิดนี้มากๆ จะมีอยู่ 1% ที่ไม่ชอบนั่นคือคนแก่นะคะ ที่เขายังไม่เคยรู้จักมาก่อน เขาบอกว่าเนื้อมันจะนุ่มๆเหนียวๆเหมือนปีโป้บางคนก็ไม่ชอบ อันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลแต่ละคนเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เฉลี่ยพูดง่ายๆ คือเฉลี่ยแล้วนะคะ 100% เนี่ยมีแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะที่ไม่ชอบนะคะ นอกนั้นชอบหมดเลยนะคะ พี่น้องคะแม้แต่แม่อ้อมก็ชอบมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้กินผลสดๆแบบนี้แด้เป็นคนปลูกนะ แต่ไม่มีโอกาสได้กินนะคะ พี่น้องปีหนึ่งอาจจะได้กินครั้งสองครั้ง ถ้ามีเพื่อนที่มาจากเมืองไทยมาแล้วถือมาให้เรานะคะ ดังนั้นแม่อ้อมจะได้กินแบบกวนค่ะ